สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่อง P E E TV นะครับ ช่องนี้ทำเกี่ยวกับแคสเกมนะครับ เพิ่งลงไปได้2คลิปนะครับ คลิปแรกเขาจะเปิดตัวช่องใหม่เลยนะครับ คือการโชว์รหัส Free Fire นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเล่นเล่นลากหัวนะครับ โดยช่องนี้ก็จะเอาแต่ไฮไลท์ลากหัวนะครับ ผู้ติดตาม 12 คน เพิ่งลงไปแค่2คลิปนะครับ คนกดไลค์คลิปแรก 8 คนเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ 6 คนเลยนะครับ คนกดไลค์คลิปที่ 2 ก็คลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรทำเนาะ ไม่มีคลิปจะลงหาคลิปพากย์ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็ใครที่ชอบแนว Free Fire แบบลากหัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาติดตามช่องนี้ได้นะครับสำหรับช่อง P E E TV Channel และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผม JoJo Club ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ